มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ปล่อยของ อือหือ มาก็ปล่อยของเลยนะคะ อืม ถอดจิต พลังงานคล้าย กับที่แม่หมอไลฟ์จาก จากช่องหนึ่งอะนะคะ เหมือนกันเลยเป็นไพ่ถอดจิต ปวดศีรษะ อืม ปล่อยของถอดจิตปวดศีรษะ มีใครช่วงนี้ปวดศีรษะแบบเยอะๆไหมคะ มันเป็นพลังงานของการที่ เหมือนเรา เหมือนเรารู้สึกว่า เราโดนของด้วยนะคะ บางท่านนะคิดแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นน่ะ วิธี วิธีการทำให้เราหลุดพ้นจากการปวดศีรษะเนี่ย ปล่อยของถอดจิตเนี่ย มันคือการทำสมาธินะคะ คือการอยู่กับตัวเองนั่นแหละ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนั้นนะคะ คือ คือเราไม่ปล่อยวาง เราไม่แบบ ไม่ ไม่ปล่อยอะไรแบบเนี้ย เราก็จะปวดหัวอยู่แบบนั้น เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาใกล้ๆนี่แหละ พวกคุณมีเรื่องให้คิดมาก มากจริงๆอะนะคะ บางคนนี่อาจจะอยู่ในจุดที่ เหมือน เหมือนโดนราหูอมอะนะคะ แบบ ทำไมมันเจอนู่นนี่นั่นถาโถมมาในช่วงเวลานี้แบบเยอะมากๆ ไม่ใช่เวลาที่ผ่านมาเป็นหลายเดือนนะคะ แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเร็วๆนี้แหละ ที่พวกคุณเจอเรื่องที่มันปวดหัวใช่ไหมคะ แล้วปวดหัวมากๆด้วยเนาะ พยายามแบบสงบนิ่งกันแล้ว พยายามปล่อยวางก็แล้ว แต่แบบเจอแต่เรื่องเครียดๆ เจอแต่เรื่องแบบ อีหยังอะ อีหยังวะอะนะคะ ใช่ไหม ก็เลยแบบ เป็นเช่นนี้ มีบ้างนะ ระวังนะคะ ยังไงอย่านอนดึกด้วยนะคะ นอนเร็วๆ เพราะมีอาการปวดศีรษะแบบนี้ เครียดคิดมาก อืม พอมีเรื่องเครียดมันก็ทำให้เรานอนไม่หลับ นะคะ พอนอนไม่หลับ ไม่เท่าไหร่นะคะ ถึงนอนหลับเถอะก็ฝันไปเรื่อยนะคะ ก็มานอนไม่อิ่มอยู่ดี สัมภาษณ์ อืม สัญญา อุ้ย แก้ตรงจุดโอเค อะล่ะ และไพ่ ไพ่ก็มาบอกแม่หมอนะคะ อุ๊ยทางที่ดีด้วย ไพ่ก็มาบอกแม่หมอว่าพวกคุณเนี่ยก็สาย สายมูกันตัวยงเหมือนกันนะคะ ถ้าตอนนี้ใครนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า ถ้า ถ้า ถ้าใครที่กำลังสวด สวดมนต์เกี่ยวกับพระแม่ธรณีอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องที่อยู่อาศัยที่ดินอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งบูชาพญานาคอะไรอย่างเงี้ย เนาะ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราไปบูชาเรา เราบูชาได้นะคะ อธิษฐานได้ แต่อย่าไปบนบานศาลกล่าวนะคะ อันนี้แนะนำเลย พวกคุณสามารถขอหรือว่าอธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้นะคะ จะไปลงหน้าหน้าทองอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นความสบายใจ เราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้นะคะ ที่เรานับถือ อธิษฐานได้นะคะ แต่ไม่ควรบนบานศาลกล่าว แค่นั้นก็พอ เนาะ นี่แหละ ก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปที่ไพ่ Oracle อยากจะบอกนะคะ อ่ะ เรามาดูในแง่ พลังงานศาสตร์ตะวันตกบ้างดีกว่านะคะ ว่าอยากจะบอกอะไร Water Nymph Water Nymph เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ ทำไมวันนี้ชาวธาตุน้ำถึง ถึงกระแสรุนแรงกับแม่หมอจังเลย เป็นคนที่มากด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ วันนี้ มาแรงเลยทีเดียว อืม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ว้าวุ่น ว้าวุ่นจริงๆ ว้าวุ่นสุดๆไปเลยนะคะ เหมือนหาคำตอบกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ด้วยนะคะ อืม อ้นอั่วอยู่กับตัวเองมากกว่า คือคำถามที่อยากจะรู้ว่าเขายังไง อะไรยังไง หาคำตอบจากอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ จริงๆแล้วเราหาคำตอบจากตัวเราเองไม่ได้มากกว่านะคะ คือเรากำลังว้าวุ่นอยู่นั่นเอง เราไปคาดหวังนะคะ คาดหวังจากอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ ว่าเขาจะต้องเป็นยังไง คืออยากรู้แหละว่าเขาจะเอายังไง เขาจะคิดยังไงกับเรานะคะ มันเป็นความคาดคั้นคาดหวังที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดนะคะ ไพ่พลังงานใบนี้เนาะ ถ้า ถ้าอยากถามความรู้สึกหรืออะไรเกี่ยวกับคนที่เรานึกถึงณขณะนี้ ไพ่ใบนี้บอกแม่หมอว่า หนึ่ง คุณกำลังคาดคั้นและคาดหวังจากอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะ เหมือนอยากให้เขาเป็นในแบบที่อยากจะให้เป็นนั่นเอง คือต้องการหาคำตอบ ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็นมันเป็นความรู้สึกที่เอาแต่ใจอยู่นะคะ เหมือนแบบ ถ้าเขาไม่เป็นแบบนี้เราก็จะงอน ถ้าเขาไม่เป็นแบบนี้เราก็จะแบบฟุ้งซ่านหรือเอาแต่ใจหรือบีบคั้นบังคับอะนะคะ พลังงานคุณก็จะเป็นประมาณนี้ เครียดเองนะคะ มันทำให้เราว้าวุ่นเองด้วย อืม โอเค เรามาดูไพ่ นี่กันดีกว่า ว่าอยากจะบอกอะไรแม่หมอ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยจะได้คำตอบกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แบกโลกไว้ทั้งโลก เราสองสามคน อืม แล้วต่อกันด้วยนะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม คำตอบที่ได้ ในเรื่องของความ ในเรื่องของหัวใจนะ มันอาจจะปลดล็อกหัวใจตัวเองได้นั่นแหละ แต่มันหนักอึ้งในแง่ของภาระ เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะปรับทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปได้นะคะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแบกไปแล้วมันหนักมันหน่วงมากทีเดียว อาจจะอยู่กันได้ในแง่มิตรภาพที่ดี เป็นเพื่อนกัน เป็นมิตรกันได้แค่นั้นนะคะ ถ้า ถ้าสงสัยในความสัมพันธ์ว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหน หลอกตัวเองนะคะ บางทีไพ่บอกออกมาบอกแม่หมอว่า มีบางท่านอยู่ในสภาวะหลอกตัวเองอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เนาะ เราอย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ เท่านั้นเองจริงๆนะคะ ไม่ ไม่ควรแบบจะต้องว่าเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เคยได้ยินประโยคที่ว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังไหมคะ เป็นอย่างนั้นเลยเนาะ ไม่ว่าจะยังไงในความสัมพันธ์นะคะ ต้องแบบปลงๆ ต้องปล่อยๆนะคะ เราถึงจะมีความสุขได้ เชื่อนะคะ ว่าต้องมีหลายอย่าง ที่เราอยากรู้แหละ แต่เวลามันคือข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดนะ อ่ะ เรามาดูกัน ไพ่ ทาโร่อยากบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีไพ่เดทขึ้นมา มันเป็นไพ่เดทแห่งความเสียใจเสียดาย แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่ง แม่หมอมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันจบไปแล้วนะคะ มันจบในแง่ของการที่ว่า เหมือน เหมือนฝ่ายหนึ่งอะ เพิ่งมาเห็นคุณค่า เพิ่งมาเห็นความสัมพันธ์ ความสำคัญของอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อทุกอย่างมันจบไปแล้วนะคะ มัน มันเป็นความรักที่อีกฝ่ายหนึ่งรักด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนั่นแหละ เห็นไหมคะ The Empress มันเป็นไพ่ มันเป็นไพ่พลังงานของคุณแม่ที่รักคุณลูกนะคะ Queen of Chalices เป็นความรักที่เป็นความรักบริสุทธิ์จริงๆ คือรัก รัก รักแบบ รักมีทั้งความห่วง ห่วงใย รักแบบอ่อนโยน รักแบบให้ King of Chalices คือมันแบบ มันเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นๆนะคะ มันเป็นความรักที่แบบเออรักอะ รักคนคนนี้ รักจริงจากใจนะคะ แต่มันมีไพ่เดทนะคะ ซึ่งพลังงานของไพ่เดทเนี่ย ออกมาไพ่เดียวอะ มันให้ความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นอะ มันเป็นอดีตนะคะ มันมีความเสียใจเสียดายในความรู้สึกที่เคยได้รับจากคนคนหนึ่งอะ เหมือนมันได้จบได้ตายไปแล้วนะคะทำไมเป็นเช่นนี้ล่ะ มันมีใครบางคนเสียใจนะคะ ที่ได้สูญเสียใครคนหนึ่งที่แบบเคยได้รับความรักจากเขามากๆ แต่วันนี้คือมันจบไปแล้ว ทำไมล่ะ ให้ดูสิ ก็ได้แต่แอบมองแอบส่อง ช่วงเวลานี้ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ นอกจากทำใจ The Magician พยายามนะ ที่จะหาทางออก Tower แล้วมันก็พังลง จัดตามด้วย Judgment ไปอีก ถ้าถามนะคะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จะยังไงต่อ หรือแม้กระทั่งมันเป็นยังไง แม่หมอตอบได้เลย มันมีการแอบส่องแอบมองกันอะนะคะ มันมีความพยายามในความสัมพันธ์ทุกทางละ แต่สุดท้ายมันก็พังลงนะคะ คือพังเนี่ยคือพังจริงๆนะ Judgment เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ Tower คือพังทันทีทันใดด้วย มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ไม่จบก็จบเลย ดีก็ดีเลยนะคะ ด้วยความที่มันมาแบบ Judgment ไง เนี่ย มันเป็นไพ่ที่แบบ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของใครสักคนหนึ่งอะถ้ามันดีมันดีเลยนะคะ คือถ้าดีก็คือรักกันไปเลย แต่ถ้าเลือกไปอีกทางหนึ่งก็คือจบกันไปเลยนะคะ คือมันขึ้นอยู่กับว่าพังแบบไหน แล้วไพ่ก็ให้ให้ความชัดเจนไม่ได้ด้วยนะคะ เหมือนคนที่เข้ามาดูในตอนเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยความรักก็ยังไม่ได้พังนะคะ แค่ยังไม่รู้แล้วตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ จะตัดสินใจไปหน้าหรือถอยหลังมันอยู่ในจุดนี้นะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคนเลือก อืม จริง คุณจะเลือกให้จบมันจบนะคะ แต่ถ้าคุณจะเลือกให้ไม่จบมันก็ไม่จบนะคะ แล้วไพ่ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลย แต่มันดีตรงที่ใต้สำรับเป็นสองถ้วยนะคะ ยังไงก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่นั่นเอง ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกแบบเดียวกับคุณนะคะ แม่หมอตอบได้แค่นี้ มาดูซิ ขออีกสามใบนะคะ The Lover สี่เหรียญ Nine of Chalices เป็นยังไงคะ พอมี The Lover ของสำรับนี้มาแม่หมอไม่ค่อย อืม ไม่ค่อยพึงใจเท่าไหร่นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันเป็น The Lover ที่มีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม มัน มันเป็นความรักที่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ ประตูปิดตายในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันมี มันไม่ถึงกับปิดตายนะ แต่มันยังหาทางออกที่ดีไม่ได้นั่นเอง Nine of Chalices มันมีแค่ความรู้สึกล้นๆที่มีต่อกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่มันมีบุคคลแวดล้อมมันมีบุคคลที่สามที่เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์นี้ด้วยเนาะ ก็จะประมาณนี้ แม่หมอจะสรุปยังไงดี ขออีกสามใบแล้วกันค่ะ อืม King of Pentacles เจ็ดไม้ วาน แน่ ชอบความสี่ อ่า ใต้สำรับเป็น สองถ้วยอีกแล้วนะคะ เห็นไหม อันเนี้ยออกมาสองครั้งแล้วนะ อยู่ใต้สำรับสองครั้งละ King of Pentacles ความมั่งคั่งมั่นคงนะคะ ที่จะ ที่จะตอบโจทย์ทุกสิ่งเลย เจ็ดไม้คือความพยายาม สี่ไม้คือความมั่นคง ทุกด้านนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องครอบครัว มันเป็นความมั่นคงที่เราอยู่บ้านเราอบอุ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะ เหมือนไพ่ออกมาบอกว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรนะ ให้ทำงานก่อน ให้พยายามตัวเองมีเงินมากๆพอ มั่นคงมากพอนะคะ แล้วเรื่องครอบครัว เรื่องความรักมันจะมาเอง แค่นั้นเลยนะคะ ส่วนความรักเนี่ย ถ้าเรามีเงินมากพอ มั่นคงมากกว่า มากพอนะคะ ความรักมันก็จะมาเองอะ นี่คือสิ่งที่ไพ่สรุปให้แม่หมอนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็คงต้องทำงานหาเงินกันต่อไปนะคะ เรามั่นคงมั่งคั่งเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ เรียกว่าทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยเนาะ ทุกคนคอมเมนต์มาแม่หมออ่านหมดนะคะ แต่ว่าตอบให้ได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าเยอะมากๆ แต่ก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ติดตาม แล้วก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ